สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุตาพัฒน์ไม้เพ็งค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิตาบุญพิษ พวกเราสองคนศึกษาอยู่ชั้น ปวช สามทับสาม แผนกคอมพิวเตอร์ค่ะ
นี้ขอเชิญพบกับโปรแกรมอันติไวรัสที่มีชื่อว่า
McAfee Anti-Spyware ค่ะ
ความเป็นมาของ McAfee Anti-Spyware Anti-Spyware เป็นโปรแกรมป้องกันการโจรกรรมข้อมูลจากไวรัสสปายแวร์และจากแฮกเกอร์ รวมถึงการกำจัด Adware ซึ่งเป็นป๊อปอัพโฆษณาอีกด้วย โปรแกรมป้องกันไวรัสจะค้นหาและทำลายไวรัสที่ไฟล์โดยตรง แต่ในทุกๆวันจะมีไวรัสชนิดใหม่เกิดขึ้นมาเสมอ ทำให้เราต้องอัปเดตโปรแกรมป้องกันไวรัสตลอดเวลาเพื่อให้คอมพิวเตอร์ของเราปลอดภัย
โดยแอนตี้ไวรัสของแต่ละบริษัทอาจมีรูปแบบการทำงานและหน้าตาของโปรแกรมที่แตกต่างกันออกไป รวมถึงอาจจะมีการอัปเดตและการป้องกันที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งในคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวไม่ควรมีแอนตี้ไวรัสสองโปรแกรมหรือมากกว่านั้น เพราะอาจจะทำให้โปรแกรมขัดแย้งกันเองจนไม่สามารถใช้งานได้
นี่คือขั้นตอนการทำงานของโปรแกรม McAfee ค่ะ
การเปิด McAfee จาก Windows ให้ค้นหาและเปิด McAfee LiveSafe ขึ้นมา LiveSafe จะเปิดไปที่หน้าจอหลักและแสดงสถานะด้านความปลอดภัย หน้าจอหลักของ McAfee LiveSafe มีองค์ประกอบดังรูปภาพค่ะ
ทำความคุ้นเคยกับหน้าจอของ Manage Security ของ McAfee จากหน้าจอหลักของ McAfee คลิกที่ Manage Security ซึ่งอยู่ในหน้าของ McAfee LiveSafe ให้กดที่ปุ่ม Manage Security ดังรูปภาพเลยค่ะ
หน้าจอ Manage Security จะเปิดขึ้นมาจากจุดนี้ คุณสามารถเรียกใช้ชุดเครื่องมือต่างๆ เพื่อจัดการรายการต่อไปนี้ หนึ่ง สแกน สอง อัปเดตข้อมูล สาม ไฟร์วอลล์อินเทอร์เน็ต สี่ บัญชีสมาชิก McAfee ของคุณได้เลยค่ะ